นี่เราอยู่ที่ Nitori นะคะ ของคล้ายๆสไตล์มูจิ เรามาเดินดูของแล้วเราก็เพิ่งถอยนี่ไป เหยือกใส่น้ำนี่ ดีงามมากนะคะ ถอยไปสี่ชิ้น นี่
อยากได้นี้ด้วยอ่ะ
อ่ะ พ่อเขาก็ request มาว่าอยากได้
เฮ้ยอันนี้เป็นใส่ใบชาแล้วเหรอ
ใช่ อันนี้แหละพ่อ ซื้อไปเลย
กระปุกใส่ใบชาด้วย
ใช่ นี่แหละค่ะ กระปุกใส่ประชาซื้อไปเลยค่ะคุณพ่อ อ่ะ ซื้ออีกอันนึงไปเลยค่ะ ถอยหมดเลยนะคะ นี่ ของที่เราซื้อวันนี้ นี่ อ่ะ โอ้ย ที่ใส่ชานี้น่ารักอ่ะ อันนี้ก็น่ารักอ่ะ ดูดิ แล้วก็มีแก้วชาเข้าเซตกันด้วยค่ะ ว้าว
อีกป่ะ
ป๊าป๊าดูอะไร
แก้วใส่บี
<laughs>
ไม่จำเป็น
ลดราคาอยู่ด้วยนะ พ่อ แก้วน่ารักมากนะคะ แก้วเก็บความร้อนความเย็น แม่ถูกใจสิ่งนี้
อยากได้แบบนี้
อ่ะ พ่อบอกว่าพ่ออยากได้นี้
เท่มาก
แม่ว่าหนูน่ารักกว่า
ตอนนี้ฝามันเท่ไง
นี่ นี่นะคะ น่ารักมากเลย แล้วก็คือแบบวัสดุดีมากด้วยนะ ปกติแก้วพวกเก็บความร้อนความเย็นมันจะลื่นใช่ปะ แต่ตัวเนี้ยมันไม่ลื่น นี่ มีสองสี สีน้ำตาลเข้มกับสีไม้ น่ารักมากอ่ะ นี่นะคะ ไป เดี๋ยวเราไปเดินดูโซนอื่นกันต่อ เดี๋ยวคุณพ่อคุณลูกเลือก น้องเตทำอะไรคะ น้องเตรอคุณพ่อเหรอคะ น้องเตรอคุณพ่อเลือกของใช่ไหมคะ โอ้โห คุณพ่อยังเลือกไม่ได้เลยครับ
อันนี้เป็นของอันนี้เหรอ
อะไรคะ คุณพ่อยังเลือกไม่ได้ใช่ไหมคะ <laughs> อะไรอะลูก น้องทำอะไรคะ นี่ ของเยอะมากนะที่นี่เดินไม่หวาดไม่ไหว เดินเพลินๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครมานี่มาช้อปปิ้งกันได้นะ ราคาก็ถูกกว่ามูจินะคะ
อันนี้คือฝาของอันนี้เหรอ
ใช่ไหม
ใช่
เป็นฝาใส่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า
อยากรู้ว่าไหนมันใหญ่กว่ากันนะ
นี่นะ
ไม่
มันมีบอกไหมอะคะ
ไม่มี
นี่ดูของสิ อุ๊ย ที่เก็บขนมปังเหรอเนี่ย ถูกใจแม่บ้านมาก ดูดิ น่ารักจังเลยอะ โอ้
เท่ดูพ่อดูดิ
ดีจังเลย
สี่ร้อยสามสิบ
ดูดิคะ ของน่ารักเยอะมาก ใส่แม่บ้านถูกใจสิ่งนี้ ดูแก้วดิ อุ้ยแก้วก็น่ารัก ทุกคน ดูดิ เป็นสีแบบเรนโบว์ สีรุ้งเลย น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นที่คน อุ้ยที่คนดูดีจังเลย แม่ถอยไปสองอันได้ไหม นี่ ส่วนใครจ่ายก็ไม่ต้องสืบนะคะ
โอเคพ่อวันนี้แหละ
คนจ่ายเงินอยู่นี่นะคะ น่ารักมากทุกคน วัสดุดีมาก ใส่ค่ะ อึ๊บ นี่ ส่วนคุณพ่อยังเลือกไม่ได้นะคะ
ได้แล้วครับ
ได้แล้วนะคะ อ่า ใส่ลงเลยค่ะ ปึ๊บ <laughs> ถือไหวไหมครับลูกชาย <laughs> ยังเดินไม่ถึงไหนเลย ดูสิ อ่ะ ไป ไปกันต่อ
ช้อนเอา
อ่ะ คุณพ่อก็จะเดินนำไปโซนอื่นแล้วนะคะ ตอนนี้ คือร้านที่นี่ใหญ่มากนะ แม่บอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าใครจะมาก็คือต้อง take time หน่อย อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นู่น สุดทางตรงนู้นเลยทุกคน อันนี้คือสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ
เอาไว้
แล้วก็ดูนี่ โอ้โห ทุกคนดูสิ เดินไม่หวาดไม่ไหวเลย อันนี้ก็คือคุณลูกเล่นกับน้องแมว
โซน
พ่อจะไปโซนไหนคะ
โซนอะไร
อ๋อ พ่อจะไปโซนนี้อีกนะคะ นี่ ตอนนี้ก็กำลังเบี่ยงเบนความสนใจลูกชายอยู่ นี่ นี่ อันนี้ก็คือของใช้ในบ้าน น่ารักมากทุกคน
เออ ชาไทยใช่แล้วชาไทย
ไหนชาไทยครับ
ชาไทยอยู่
ดูดิค่ะ นี่ ของเยอะมากเลย ดู ให้ป๊าป๊าก็พาลูกชายเดินอยู่นะคะ แต่ว่าแม่เนี่ย อยากได้อีกแล้ว แม่อยากได้อีกแล้ว แม่อยากได้ที่ปาดเนย เฮ้ย อันนี้ก็น่ารักใช่ไหม มีดตัดเนย อันนี้มีรับประทานของหวานเหรอ เฮ้ย แม่อยากได้อันนี้อ่ะ เอาไว้ปาดเนยให้ลูกชาย อุ้ย ช้อนก็น่ารักอ่ะ อ่า เอาอันนี้ไปหนึ่ง นี่ ใส่ไปหนึ่งนะคะ โอเค ไป ไปกันต่อ โอ้ย น่ารักมากเลย นี่ ดูที่วางช้อนแล้วก็ตะเกียบดิ น่ารักมากทุกคน ดู โอ้ย น่ารัก น่ารักไปหมดเลย มาดูตะเกียบสิคะ ตะเกียบสีน่ารักมาก เยอะ เลือกไม่ถูกเลยทีเดียวค่ะ ไงนะคะพ่อ พ่อว่าไงนะคะ
กลัวเลย
ดูในอุปกรณ์
เอาเป็นงานญี่ปุ่นไงว่าจะ
ไม่มีหรอกค่ะตรงเนี้ย
จะเอามาอะแดปไอ้นี่ไง
นี่แล้วก็นี้จะเป็นพวกโซนเครื่องนอนนะคะ นี่ โซนเครื่องนอนก็จะเยอะมาก อ่ะ ไปเดินไปจ่ายตังค์กันดีกว่าป๊าป๊า เราได้ของที่เราต้องการกันแหละ ไป ขอดูหน้าลูกชายหน่อยสิ <laughs> เต้ bye bye หน่อย bye bye หน่อย
บ๊ายบาย
bye bye หน่อยได้ไหม
บ๊ายบาย เตะบ๊ายบาย
bye bye ให้แม่หน่อย bye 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 นะแต่ตามองอย่างอื่นนะคะ ดูของ เยอะมาก ใครมีเวลาก็มานะคะ เพลินเพลินเลย นี่ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นพวกของใช้ ที่บ้านทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบ เอ่อ อุปกรณ์ห้องน้ำต่างๆนะทุกคน นี่ น่ารักมาก พรมเช็ดเท้า แล้วก็แบบพวกเฟอร์นิเจอร์ก็มีนะคะ ดูสิ ของเขาก็จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยนะ อ่ะ มาจ่ายตังค์ เราก็ต้องไปให้คุณพ่อจ่ายตังค์นะคะ ไป
เอาเอา วนเออเอา
นี่ค่ะ
เอา
พ่อจ่ายตังค์ ใช่ชาไทยป่ะ
อุ้ย
<laughs> โอ้ยดู น้องอยากได้เหรอ โอ้ ชาไทย ทำยังไงอ่ะ อยากได้แล้วต้องทำยังไงอ่ะ
กอดเลยกอดพ่อดิ
กอดพ่อแหละ กอดพ่อได้ไหม
ถ้าจะเอากอดพ่อดิ
<laughs>
กอดพ่อยัง
ไม่ใช่ชาไทยลูกชาไทยอยู่บ้าน
กอดพ่อยังกอดพ่อจะเอาให้เอาปะ กอดพ่อก่อนกอดพ่อก่อน กอดพ่อก่อนกอดพ่อก่อน กอด กอดดีๆก่อนกอดดีๆกอดดีๆโอเค อันนี้ของใหม่เหรอเนี่ย ของใหม่อยู่ตรงไหนล่ะครับ
อ้าว เสียทรัพย์ให้ลูก
แม่แม่ตามน้อง
สุดท้ายพ่อเขาก็ต้องซื้อแมวให้ลูกนะคะ เพราะว่าลูกอยากได้ นี่ก็คือกำลังตามน้องพนักงานไปเอาแมวอยู่ <laughs> แค่เพราะว่าลูกอยากได้นะคะ คุณพ่อก็เลยต้องมาเสียทรัพย์ให้ลูกชาย เอาสีดำค่ะ
ตัวนี้จะมีเป็นน้องสีเทาค่ะ
อ๋อ มีสองตัวใช่ไหมคะ มีสองสีใช่ไหมคะ
มีสองสี
งั้นเอาตัว
แล้วก็จะมีเป็นแบบตัวเล็กเป็นแบบว่าผ้า เอ็น ทู ด้วยก็คือผ้าเย็น
อ๋อ โอเค เอาตัวนี้ละกัน ขอบคุณมากเลยค่ะ ไป นี่ กลับบ้านกับเรา เพราะว่าเจ้าลูกชายอยากได้นะคะ มาแล้วนี่ อ่ะเดินมาเอาแล้ว เดินมาเอาแล้ว เดินมาเอาแล้วอ้าวแวะมีแวะมีแวะ
ได้ไหมมา
เดินมาเอาเต นี่ไง เตเอาเปล่าพ่อซื้อให้ ทูจ้าพ่อก่อนทูจ้าพ่อก่อนพ่ออยู่ไหนทูจ้าพ่อยัง <laughs> ไป
ไป โอ้
ไปจ่ายตังค์
ป้ายนี้ก็ได้ไหมครับ
น่ารักนิ่มจริงด้วยอ่ะ
จ้าใจ
เอ้ย
โอเคจ่ายคิดเงินก่อนจ่ายตังค์ก่อน
เนี่ยคนจ่ายตังค์นะคะ <laughs> ขอขอ
สแกนจ่าย
อ่ะพี่เขาเอาให้แล้วครับ โอ้โห ตัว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 มา คืนนี้นอนก่อนเลยนะเต จ่ายตังค์เรียบร้อย
สอง
เออชาไทย
รอรอปล่อยไหม แล้ว
ดูดูดิคะ
ปล่อยแล้ว ปล่อยแล้ว
<laughs>
ครับ
เออค่ะ
กอดไปดิครับ
ให้แม่ค่ะ
กอดไว้
ขอบคุณนะคะ
กอดชาไทยไปดิ บ๊ายบายดิบ๊ายบายกัน
บ๊ายบายไปจ่ายเงินเรียบร้อยกลับบ้านกันค่ะ
บ๊ายบายได้ชาไทยหนึ่ง มา